สวัสดีนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ล้านนัดพระเครื่องนะคะสแกน QR code นะคะพี่สแกน QR code ตรงนี้นะคะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่สำหรับเบอร์โทรนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะสแกน QR code ตรงนี้นะจ๊ะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ 062-617-2609 วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันไหนพี่ชอบเนาะสแกน QR code เก็บไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะจ้ามาชมชิ้นแรกก่อนเลยนะคะพี่ค่ะ ค่ะชิ้นแรกนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นัดได้มาแบบนี้เลยพิมพ์แต่งวัดพุทธัสนะคะพี่สามารถถอดซุ้มได้ด้วยนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่นี่ค่ะมีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะไปเลี่ยมขึ้นคอก็ได้หรือว่าใส่กรอบนะคะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานบูชาในบ้านได้ทั้งนั้นนะคะพี่องค์นี้นะคะ 2,000 บาทนะคะพี่ขา 2,000 บาทนะคะค่ะวันนี้นะคะพี่พระราคาสูงหน่อยนะคะแต่สวยทุกองค์เลยนะคะเผื่อพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถปิดกันนัดได้เลยนะคะฝากเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ 062-617-2609 นะคะองค์นี้นะคะ 2,000 บาทนะคะชินราชพิมพ์แต่งวัดสุทัศน์นะคะค่ะต่อมานะคะพี่มาชมเหรียญเงินนะคะเหรียญเงินนะคะเป็นเหรียญเงินลงยานะคะพี่ขา นี่เป็นเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญเงินนะคะเหรียญที่1นะคะเป็นเหรียญเงินนะคะพี่จ้า 2,000 บาทเช่นกันนะคะพี่เหรียญเงินนะคะ 2,000 บาทจ้ะเหรียญที่1นะคะเหรียญที่2นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญเงินลงยานะคะเน้นย้ำพี่ก่อนนะคะพี่เป็นเงินลงยานะคะพี่ค่ะ 2,000 บาทเช่นกันนะคะเหรียญนี้ 2,000 บาทเช่นกันนะคะค่ะต่อมานะคะพี่เป็นเลี่ยมนะคะพี่เลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะเลี่ยมเงินเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นัดได้มาเดิมๆแบบนี้เลยเป็นหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะพี่ เหรียญนี้นะคะ 1,800 นะคะพี่ขา 1,800 นะคะจ้าต่อด้วยนี่นะจ๊ะพี่เหรียญเก่าเหมือนกันจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญานะคะเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะพี่ ของจะมีราคาสูงหน่อยนะคะพี่เพราะเป็นพระเลี่ยมเงินนะคะ 2,000 บาทจ้ะเลี่ยมเปิดโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ 2,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นพ่อข้างนะคะพี่พ่อข้างสังกระจายนะคะพี่เป็นสังกระจายพ่อข้างนะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่หาเก่าเลยค่ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ 1,500 บาทนะคะพี่ 1,500 บาทนะคะตามด้วยนี่จ้ะพี่เบี้ยแก้นะคะพี่เบี้ยแก้ลูกนี้สวยมากเลยค่ะพี่รักมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้ 1,200 บาทนะคะพี่ 1,200 บาทพี่ชมชอบแล้วสามารถทักนัดได้เลยนะคะช่วยจำราคาให้นัดหน่อยนะคะ 1,200 บาทนะคะจ้าต่อมานะคะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าๆแบบนี้เลยอันนี้นัดได้มาใหม่นะคะพี่ไม่ใช่อันเก่านะอันเก่าจำหน่ายไปหมดแล้วนะจ๊ะเบี้ยแก้อย่างนี้จ้ะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่นี่เบี้ยแก้นะคะพี่จ้ะ 1,500 นะคะพี่ชิ้นนี้ 1,500 นะคะต่อมานะคะพี่เป็นตะกรุดจ้ะพี่ จ้ะพี่ตะกรุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่รักมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่ ก้นเป็นเงินนะคะแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะจ้ะ ชิ้นนี้นะคะพี่ 1,500 บาทนะคะสำหรับตะกรุดนะคะพี่มีหลอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักนัดได้เลยนะคะจะหาฝาปิดบอกนัดได้นะคะนัดจะหาให้นะคะพี่ นี่ค่ะ 1,500 บาทนะคะยาว 3.5 นิ้วนะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาชมงาตัวน้อยๆก่อนนะจ๊ะพี่นี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวน้อยๆนะคะตัวน้อยก็บอกว่าตัวน้อยนะคะพี่นี่ตัวนี้นะคะ900 บาทค่ะพี่900 บาทพระมีราคาหลากหลายนะคะฝากพี่ๆจำให้นัดอีกทีนึงด้วยนะคะ900 บาทนะคะต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้าเล็บหมีนะคะพี่เป็นเครื่องรางของทนฟิตชั้นดีเลยนะคะพี่ค่ะเล็บหมีนะพี่เนาะนี่ชิ้นนี้นะคะ 1,500 บาทนะจ๊ะ 1,500 บาท ต่อกันเลยนะจ๊ะพี่ต่อเลยนะจ้าเป็นพระกิ่งนะคะพี่กิ่ง นี่กิ่งสมัยรัชกาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ชิ้นนี้นะคะ 1,500 บาทเช่นกันนะคะพี่เป็นของเก่าแบบนี้เลย 1,500 บาทนะคะตามด้วยพระกิ่งนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะเป็นของเก่านะพี่เนาะนี่ ขออนุญาตเขย่าดูนะคะมีเสียงกิ่งดังกังวานเลยนะคะพี่ 1,500 บาทนะคะพี่นี่ EP นี้พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ราคาสูงหน่อยแต่สวยมากจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหนุมานนะคะพี่ตัวนี้นะคะ จะตัวเล็กหน่อยนะพี่นะนี่มี2ตัวนะพี่อันนี้ตัวที่1นะนี่จานแบบนี้หลวงพ่อสุนนะคะพี่ตัวนี้ 1,800 จ้ะพี่ 1,800 นะจ๊ะ 1,800 นะคะพี่ค่ะ 1,800 บาทตามด้วยตัวโตนะคะพี่ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนะคะพี่ค่ะนี่หลวงพ่อฝุ่นเช่นกันนะคะพี่ นะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้นะคะมีรอยจากหลักชัดเจนแบบนี้ตัวนี้ 3,200 นะคะพี่ 3,200 EP นี้นะคะพระจะมีราคาสูงหน่อยนะคะพี่ให้พี่ๆเลือกชมดูนะคะเผื่อชอบองค์ไหนนะคะพี่ 3,200 นะคะพี่ค่ะ 3,200 ต่อมานะคะพี่ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่สวยมากเลยนะคะพี่ค่ะ หลวงปู่ทวดแกะจากงานะคะพี่เนื้องานะคะพี่มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะแตกๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้า หลวงปู่ทวดชิ้นนี้นะคะ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่ 2,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า ราหูนะจ๊ะพี่ ราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่แกะจากงานะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยอักขระชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ 2,000 บาทเช่นกันนะคะสำหรับราหูอมจันทร์นะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยศิลปะงดงามมากค่ะ 2,000 บาทเช่นกันนะคะ จ้าพี่ ต่อมานะคะ มาชม เขาเรียกอะไรพี่งากำจัดหรืองากระเด็นนะคะพี่นับได้มาแบบนี้เลย นะคะพี่ชิ้นนี้นะคะ 2,200 บาทจ้ะสำหรับงากำจัดนะคะพี่หรืองากระเด็นนะ 2,200 บาท น้อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่แต่สวยมากเลยนะคะพี่เป็นของเก่าเจ้าของเดิมเลี่ยมไว้แบบนี้เลยนะคะ 2,200 บาทจ้าต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า ชุดพระเลี่ยมเงินนะคะพี่ อันนี้เป็นชินราชนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยพิมพ์แต่งเช่นกันนะคะองค์นี้ถอดซุ้มไม่ได้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชินราชพิมพ์แต่งองค์นี้นะคะพี่ 2,500 บาทค่ะพี่ค่ะ 2,500 บาทนะคะองค์นี้นะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะ 2,500 บาทค่ะ ต่อมานะคะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะคะพี่ขาเลี่ยมเงินมาเรียบร้อยเลยนะคะตลับสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะ เช่นกันค่ะ 2,200 บาทค่ะพี่ค่ะ 2,200 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้าเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ 1,500 บาทจ้า 1,500 บาทนะคะ ค่ะพี่ชอบที่ไหนพี่ทักได้เลยนะคะนี่จ้าหนุมานเนื้อไม้แกะหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะพี่ 1,200 นะคะพี่ 1,200 อันนี้เป็นเขานะคะพี่เขาควายเผือกนะคะพี่ ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นเนื้อไม้ค่ะไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นหนุมานนะคะมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ชิ้นนี้ 1,200 เช่นกันค่ะพี่ 1,200 เช่นกันค่ะต่อมานะคะพี่มาชมพระรายการเลี่ยมเงินนะคะแต่เป็นพระ เนื้อหาสวยงามแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อกันนะคะพี่ พูดผิด หลวงปู่เอี่ยมวัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ยันสี่นะพี่นะขออภัยนะยันสี่นะคะพี่จะเป็นเนื้อเงินนะคะเลี่ยมเงินนะคะพี่ชิ้นนี้ 3,500 บาทนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะคะ 3,500 บาทนะคะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้าต่อมานะคะพี่มาชมเลี่ยมทองนะคะเลี่ยมทองมี2องค์นะคะพี่เป็นนี่จ้า หลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ 12,000 นะคะองค์ที่1 12,000 นะคะเป็นเลี่ยมทองนะคะ 12,000 นะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ้าเลี่ยมทองนะทองกำลังแพงเลยพี่ขายได้แน่นอนนะคะ ถ้าซื้อไปขายขายได้ค่ะไม่ได้หมายความว่าให้พี่ไปขายนะแต่ว่าทองมันเป็นทองแท้ค่ะพี่ต่อมานะคะเป็นเหรียญเศียรโตนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะหรือเหรียญหัวโตนะคะพี่ค่ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมสวยๆแบบนี้นะคะ เช่นกันค่ะ 1,200 เช่นกันนะคะพี่ค่ะฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะ EP นี้พี่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อว่าวันไหนพี่ชอบนะคะสำหรับ EP นี้นัดต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะคนติดตามยังน้อยมากเลยนะคะพี่สำหรับ EP นี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ